ตายไปแล้ว แถมถูกเผาด้วย
เออ
นะแล้วคนกระทำก็เป็นผู้หญิงค่ะ ชื่อว่าไก่นะคะ ไก่บอกว่าไม่ได้ฆ่าแต่ยอมรับว่าเผา เพราะว่าตกใจไม่รู้จะทำยังไงดี อ้างว่าเป้สำลักข้าวตายค่ะ
เอา
ก็เลยจัดการศพ แบบนี้ค่ะเผานั่งยางเลยนะคะ กรณีที่ตำรวจสภ.แวงน้อยไปจับไก่นะคะ หรือว่านางสาวภัยจิตอายุ สามสิบเก้า ผู้ต้องหาคือลักทรัพย์ รับของโจร ซ่อนเร้นทำลายศพ ปกปิดการตาย โดยการเผานั่งยางค่ะ
คือประเด็นนี้ตำรวจก็สงสัยคือตำรวจก็ไม่ได้เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์บอกว่าเขาไม่ได้ฆ่า
อืม
แค่เผาอำพรางนะครับแต่ตำรวจเขาก็งงสังคมก็งงว่าเอ๊ะในเมื่อผู้ตายเขาตายที่สมุทรปราการเนี่ยทำไมไม่แจ้งตำรวจเล่า
จริง
ขนศพไปขอนแก่นทำไม
ถูกต้องย้ายไปสักไกล แถมถ้าตายจากการสำลักข้าวทำไมไม่พาหาหมอ
เออ
นะคะพิรุธเยอะเหลือเกินค่ะ ไก่เองก็ยังคงยืนยันว่าไม่ได้ฆ่านะคะ การสำลักข้าวเกิดขึ้นได้หรือไม่อย่างไรเดี๋ยวรอดูหลักฐานละกันนะคะ เป้ยืนยันว่าทำคนเดียวค่ะ ไม่มีส่วนร่วมกับคนอื่น เมื่อวานนี้ทีมข่าวไปคุยกับภัยรัตน์คนนี้เป็นพี่เขยของเป้นะคะ พี่เขยติดใจการตายแน่นอนละค่ะ เผานั่งยางปริศนาแบบนี้ ปกติแล้วเป้ไม่ค่อยกลับบ้านหลังนี้นะคะ หลังที่ทางไก่อ้างว่าไปสำลักข้าวค่ะ คือช่วงที่กำลังจะปรับปรุงบ้านแน่นอนว่าเป้ก็เตรียมที่จะเข้าอยู่บ้านหลังนั้นเร็วๆนี้ก็เลยแวะไปที่บ้านหลังนั้นเพื่อดูช่างปรับปรุงนะคะ วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เป้กับไก่มาที่บ้านหลังนั้นจริงๆค่ะ เพราะว่าเห็นอาหารสำเร็จรูปไม่ถูกเปิดถูกทิ้งในถังขยะ อันนี้ภัยรัฐบอกนะคะพอไปหยิบมาดูจากถังขยะระบุวันที่คือ สิบสอง กุมภาพันธ์ นะซึ่งจากคำรับสารภาพของไก่ที่อ้างว่าเป้สำลักข้าวจนหมดสติ แล้วก็ตายไปแล้วก็เลยลากศพไปเผานะคะ ที่ขอนแก่น ภัยรัฐทำยังไงรู้ไหมคะ
อืม
พยายามเดินหาถุงอาหาร
อืม
หรือว่าหลักฐานอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นในบ้านหลังนี้ ให้รู้ว่าเขากินข้าวแล้วสำลักจริงๆ ไม่มีค่ะ
อืม
ไม่มีอาหารค่ะ ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ในบ้าน ไม่มีแม้แต่น้อย เลยเข้าใจว่าทั้งคู่อาจจะมาจริงๆ แต่ว่าเป้ไม่ได้ตายในบ้านหลังนี้
อืม
นี่คือข้อสังเกตของภัยรัฐนะคะ ส่วนตัวมองว่าไก่ฆ่าเป้ค่ะ คือเรื่องนี้ไม่ใช่แค่คนในครอบครัว ที่สงสัย ทุกคนที่ตามเรื่องนี้อยู่ก็สงสัยไก่ค่ะ
เขาไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
เอาตรงๆนะสังคมเขาไม่เชื่อตำรวจยังไม่เชื่อเลย
เป็นไปได้ยังไงสำลักข้าวตาย
เออ
แล้วลากจากสมุทรปราการไปขอนแก่นเผา บ้าบอจริงๆ มันผิดธรรมชาติไปหมดลองฟังดูค่ะ
ก็เป็นก็มองไงก็เป็นฆาตกรรม ก็จะว่าแต่ผมสงสัยเลย คนทุกคนมันก็สงสัยว่ามันผิดธรรมชาติผิดมนุษย์ที่จะทำแล้วก็เออมันเป็นไปไม่ได้ที่ เนาะมันเป็นไปได้ที่ว่าจะจะสำลักข้าวแล้วจะไม่แจ้ง พยาบาลหรือรถพยาบาลหรือปฐมพยาบาล แล้วขับรถไป ถึงไม่มีหลักฐานแต่พูดแค่ฟังก็ไม่มีใครเชื่อ
อืมนะคะมันไม่ make sense ไปหมดอะค่ะถามป้าติ๋มนะคะป้าติ๋มเป็นคุณป้าของเป้ค่ะป้าวัยเจ็ดสิบสามปีก็มองว่าเป็นไปไม่ได้ที่เป้จะสำลักข้าวเอาจริงๆคนสำลักข้าวมันก็มีวิธีช่วยเหลือคนสำลักเยอะแยะต่อให้แบบหมดสติไปแล้วส่งโรงพยาบาลใกล้นิดเดียว ทำไมไม่ส่ง ป้าก็สงสัยเหมือนกันมองว่าเป็นการถูกฆ่าแน่นอนเพื่อชิงสมบัติของเป้ค่ะเพราะว่าเป้เป็นคนมีสมบัติเยอะไหนจะเงินบ้านรถที่ดินที่จังหวัดขอนแก่นนะคะสุดท้ายก็อยากให้เป้ช่วยดลจิตใจดลบันดาลอะไรก็แล้วแต่ให้ไก่สารภาพแล้วก็ให้ความจริงปรากฏเร็วๆฟังยายติ๋มหรือป้าติ๋มดูค่ะ
มันไม่ไม่จริงเลยใครก็ไม่เชื่อ ว่าสำลักข้าวมันเป็นไปได้ยังไงอะ สำลักข้าวก็พาส่ง โรงพยาบาลหรือเรียกรถ แล้วรถตัวเองก็มี คิดว่าพ่อเป้มีสินทรัพย์เยอะเหมือนกันนะ แล้วก็เป็นของเขาทางนั้นเลย มีเงินมีบ้านมีรถ แล้วยังมีที่ดินอยู่ที่ขอนแก่นอีก แล้วก็ทรัพย์สินเล็กๆน้อยๆไปเปิดดูในบ้านไม่มีแล้วไม่มีเลยสักอย่างหนึ่ง จ้ะ ไม่มีเลย
ไม่
เราไปฟังฝั่งครอบครัวของไก่บ้างพ่อแม่ของไก่ไก่คือผู้ต้องหานะคะพ่อแม่บอกว่าลูกไม่ได้ฆ่าแน่ๆล่ะตามภาษาพ่อแม่เนาะอย่างพ่ออุดมวัยหกสิบสามค่ะให้ข้อมูลแบบหนึ่งนะคะ โดยอ้างว่าเป็นความลับบอกช่องแปดช่องเดียวแต่คุณลองฟังพ่อเขาพูดนะคะเชื่อว่าลูกสาวหรือว่าไก่เนี่ยทำตามคำสั่งเสียของเป้ค่ะถามว่าทำไมบอกก่อนหน้านี้เป้เคยมาพักที่บ้านนะคะแล้วเป้เคยบอกกับพ่อด้วยว่าเนี่ยป่วยหลายโรคป่วยเส้นเลือดในสมองมันตีบตับก็ไม่ดีมีเนื้องอกในมดลูกเป็นกรดไหลย้อนสารพัดโรค นะแล้วเวลาที่อยู่กับเป้พ่อก็ได้ยินเสมอแหละว่าเป้สั่งเสียไว้กับไก่ บอกว่าถ้าป่วย ก็ ไม่ต้อง ไม่ต้องเผาอะก็คือลักษณะไม่ต้องฌาปนกิจไม่ต้องจัดงานศพคือทำยังไงก็ได้ให้หายสาบสูญไปเลยนี่คือพ่อบอกแบบนี้นะว่าพ่อได้ยิน เป้คุยกับไก่แล้วตอนที่พ่อเห็นเป้มีอาการสำลักข้าวอยู่บ่อยๆ นะสำลักทีก็จะอ้วกออกมาแล้วไก่ต้องคอยดูแลเป้ตลอดปฐมพยาบาลให้เสมอนะคะและไอ้คำสั่งเสียที่ว่าทำยังไงก็ได้หายสาบสูญไปเลยนักข่าวเราฟังก็แปลกๆอยู่นะ สั่งเสียว่าไม่ต้องจัดงานศพไม่ต้องทำพิธีนะคะก็เลยทำให้ผมเชื่อว่าลูกสาวผมไม่ได้ฆ่าแน่ๆไม่ได้เผานั่งยาง แบบเจตนาฆ่าแต่ว่าเผาตามคำสั่งเสีย นี่คือพ่อของไก่พูดมาแบบนี้ฟังดูค่ะ
พ่อเชื่อไหมที่ลูกสาวบอกว่าเออเหมือนเป้เนี่ยเหมือนสำลักอาหารแล้วก็เสียชีวิตเองอ่ะ
เชื่อครับพออยู่ที่นี่แกก็เป็น
อ๋อเคยแปลว่าเคยสำลัก
ครับ
ยังยังไงพ่อเล่าให้ฟังหน่อย
กินข้าวเข้าไปคำสองคำนี่แกจะ
เออ
ไม่ไหว
อืม
กลืนไม่ลงไปไม่ได้แล้ว
แล้วเคยที่ต้องขั้น
ต้องถอยออกมา
เอาต้องต้องปฐมพยาบาลไหมพ่อ
ปฐมพยาบาลกันเลยครับ
ทำยังไง
ถึงกับอ้วกแตกขี้ราดเลย เคยได้ยิน เป้คุย
อ่า
ตอนนั้นว่า ถ้าถ้าเขาเสีย
อ่า
ไม่ต้องให้ใครรู้เลยเอาไปจัดการเลย
อ๋อเป้เคยพูดไว้
เคยพูดไว้
อ๋อนี่คือเหตุผลสมมติถ้าตายปุ๊บ
เออให้ไปทำ
จัดการเองเลย
เออไม่ต้องไปให้ใครรู้จักให้เป็นคนที่ว่าอะไรหายสาบสูญ
เชื่อว่าลูกสาวบริสุทธิ์ค่ะ จะอดทนรอให้ไก่กลับมานะคะแล้วก็พูดความจริงทั้งหมดจะได้ทุกคนจะได้รู้ว่าไก่บริสุทธิ์นี่คือพ่อมั่นใจในลูกสาวมากเช่นเดียวกับแม่แม่ก็มั่นใจว่าลูกไม่ผิดนะคะ
อืม
โอ้นี่คืออาการป่วยของคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมคะ นักข่าวเราแพนให้เห็นนะคะเอาอย่างนี้แม่น้ำตาไหลเลยนะบอกว่าไก่เป็นเสาหลักของบ้านถ้าไม่มีไก่พ่อแม่ก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะมีหลานสี่ขวบด้วยก็คือน้องโชกุนลูกชายของลูกสาว
อืม
สุดท้ายเนื้อตัวตอนนี้เหลืออยู่แค่หกร้อยเก้าสิบเป็นเงินที่เพิ่งไปยืมญาติมามาประทังชีวิตก่อนส่วนหนึ่งก็แค่กระปุกออมสินหลานเนี่ยแหละค่ะโดยการทุบแล้วเอาตังค์มาใช้เนี่ยนะคะคือแม่พูดแต่เรื่องเงินนะคะว่าเนี่ยที่บ้านก็ไม่มีเงินถ้าไก่ถูกติดคุกถูกจับครอบครัวจะทำยังไงประมาณนี้ค่ะ
อืมนะครับก็ต้องเค้นสอบกันต่อไปครับกับนางไก่นะครับว่าฆาตกรรมไหม
อืม อืม
เพราะศพเนี่ยชันสูตรลำบากจริงๆเนื่องจากว่าเกรียมไปหมดแล้วถูกไหมน้องแชร์
ค่ะ